โอเคท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะผมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าค่ายของ pg Ganesha Fortune ลูกรักนั่นเองท่านผู้ชมทุนน้อยซื้อฟรีเกมจบจบวันนี้มาจัดไปฟรีเกมแรกได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะผู้ชมมันต้องเจอวันนี้มันต้องเจอขอประเดิมแบบสวยๆชึบชึบโอเครูปแบบสิบจะเปลี่ยนเป็นแจ็คไหมเอ่ยไม่มีแจ็คนะไม่มีแจ็คเลยโอ้โหเงียบมากเงียบมากตอนนี้ดอกที่สองไปละเงียบมากโอเคเปลี่ยนเป็นสิบไม่มีสิบไม่มีสิบก็ไม่มีสิบเลยโอเครูปแบบคิวไม่มีรูปแบบคิวไม่มีดอกนี้ต้องได้ดอกนี้ต้องได้สวยแจ็คมารูปนี้ดูแบบคิวเต็มหน้าแต่ได้แค่ร้อยห้าเอช่องแรกไม่มีลงเลยนะเอช่องแรกไม่มีลงเลยขี้งกไปไหนเนี่ยโอเคท่านผู้ชมดอกแรกขาดทุนแล้วเราก็อย่าไปยอมท่านผู้ชมมาด้านหน้าสักนิดนึงเดี๋ยวเจอฟรีเกมนะเดี๋ยวเจอฟรีเกมชึบชึบเผื่อฟรีเกมมันเข้าของฟรีก่อนเราก็ต้องหมุนถ้าเรายิ่งซื้อเดี๋ยวเราเบิดคำสิว่าโอเครูปแบบสิบได้นะรูปแบบสิบไปต่อโอ้โหกับมิ้นเกือบเต็มจอแต่ไม่เข้าได้ไงฟ้าชึบชึบอาบังอาบังไม่เข้างั้นก็ต้องจัดฟรีเกมชุดที่สองซื้อไปเลยฟรีเกมชุดที่สองดูดิฟรีเกมสุดท้ายแต่แอดเชื่อใจว่ายังไงก็ต้องได้นะผู้ชมยังไงก็ต้องแจกนะฟรีเกมนี้นะผู้ชมโอ้โหใจตกไปอยู่ตาตุ่มมันไม่จ่ายเหรอวะชึบชึบสักหน่อยเรียบร้อยเรียบร้อยชาวจีนมาเพื่อนอีกสองดอกอีกสามดอกโอ้โหโอ้สวยเลยรู้เลยว่าจะตาค่ายังไงเรียบร้อยยี่สิบบาทโอ้โหอารมณ์นี้ไม่มีผู้เล่นนะผู้ชมอ่าฮึบสองโอ้โหสองช่องก็อุตส่าห์อย่างสองช่องก็จะเอาเนาะชึบชึบไม่มีไหลเลยอ่ะหมดก็คือหมดละทำไงได้อ่ะชึบชึบไปได้อีกไปได้อีกชึบชึบคุณผู้หญิงไม่เข้าเลยสวยนะผู้ชมดอกสุดท้ายอารมณ์เจ๊งศูนย์บาทนี่แหละสุดยอด